せない。終わらせない夢の先、終われない未来だろう。信じてみろ自分だけに。
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนูบบอยนะครับผม วันนี้เราจะพาไปหาจุดซื้อฮาคิเกาะฮาคิสังเกตนะครับผม ก็มันจะฮาคิเกาะนะครับ จะอยู่ที่เกาะ เกาะฟองสบู่นะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเกาะอะไรนะ ขออภัยด้วยครับผม นู่นนะครับ มันอยู่ตรงนู้นเลยฮะ ข้างหลังเรา ซึ่งเราจะไปกันเลยนะครับผมตอนนี้ ไปกันเลย ซึ่งฮาคิเกาะนั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเบลีนะครับผม ส่วนฮาคิสังเกตมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเบลีนะครับ เป็นราคาที่แพงมากๆ แล้วก็สามารถเอาไปสุ่มผลปีศาจได้เลย แต่ผมแนะนำให้ซื้อฮาคิเกาะกับฮาคิสังเกตก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้โดนคนอื่นฆ่าตายนะครับผม มันจะง่ายกว่าการที่เราจะไม่โดนคนอื่นเขาฆ่าตายนะครับ ก็นี่นะฮะ เรามาถึงแล้วนะครับผม เกาะฟองสบู่หรือเกาะอะไรสักอย่างนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ นี่ครับ โอ้เรือช้ามากครับผมตอนนี้ เรือช้ามากๆเลยครับผม ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ เพราะผมไม่มีผลบินที่บินได้ เพราะผมเอาผลบินออกไปแล้วนะฮะ ผมเลยใช้ผลนี้แทน นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ฮาคิเกาะนะครับ นี่ครับ ราคา นี่ครับผม หนึ่งล้านเบลีนะฮะ แต่ผมซื้อไปแล้วนะครับผม ก็เลยไม่ต้องซื้ออีก นี่ครับ ต่อไปก็เป็นฮาคิสังเกตนะครับ อยู่ที่ตรงนู้นนะครับผม ดูเมาส์ผมนะฮะ อยู่นู่นนะฮะ อยู่นู้นเลยครับ ไกลมากๆเลยครับ ตรงนู้นนะ โคตรไกลเลยฮะ นั่นนะ ส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวดาบทั้งหมดที่ผมมีนะครับ คืออาวุธทั้งหมดที่ผมมี นี่นะผม ทั้งหมดเลยครับ คลิปหน้านะครับ ผมคลิปหน้า ต่อไปเราก็ไปนู่นกันเลยครับผม เกาะท้องฟ้าเพื่อไปเอาฮาคิสังเกตนะครับผม ไปกันเลย ครับผม ตอนนี้เราก็ไปถึงเกาะบนท้องฟ้าแล้วนะครับ นี่ฮะ ที่ซื้อผล ที่ซื้อนี่นะครับ นี่ครับผม ตรงนี้เลย ฮาคิสังเกตนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ เอิ่มกดอ๋อนี่ครับมาละ มีราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเบลีนะครับ ใครที่สนใจมาซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้เลย ผมทำ question mark ไว้แล้วครับพอส่วนตรงนี้ใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการเขาก่อนนะครับ เนี่ยเปิดเปิดอาคีหมดครับผม แรงมาก โอ้โห ผมไม่ชอบเลยนะไอ้พวกที่มาชอบแกล้งคนอื่นเขานะฮะ มันเหมือนกับ ยังไงดีฮะ ไม่ให้เกียรติคนอื่นนะฮะ โอ้แหลกมากเลยครับตอนนี้ โอ้แหลกมากๆเลย โอ้โอ้ยอุ้ยแหลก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 ครับผมแหลก โอ้โห แตกเลยฮะผมตอนนี้ ข้างหัวรถไหม รถอยู่นะฮะ ไม่เป็นไรครับ ผมแตกครับผม ซึ่งผมสู้ไม่ได้ครับผม ผมวิสาผมกากเกินไปนะฮะ นี่ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผม คลิปหน้าผมจะมาสอนหาผลปีศาจกับ สุ่มผลปีศาจ